โยน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาดาวผู้ทั้งดีสิตาย นี่มาปีนเขาปากกันยังงาม
ปากน้องดาวบ่ซีดนะคะ ถึงแม้จะเสียวแค่ไหนก็ตามอู้ยเนี่ยทั้งหลังบ่ได้เลยแม่หาข้างกันยังทัน
<laughs> เขาบ่ได้สั่นเธอสั่นเอง
ไอ้
เป็นยังไงอาการ
อุ้ยอุ้ยน่าแต่ใจตุ้ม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 อยู่
ถ้าพร้อมแล้วก็นั่งแล้วก็ยืดกล้องออกไป นาสิ
อยู่บนภูเขาก็เห็นฉันนะคะเห็นปากฉันก่อนเลยค่ะ
<laughs>
ปากก็ยังงามคือเก่าอยู่ค่ะ
ห้องลันปลา
ห้องลั่นปลาเลย ปากจะแดดจะดำบ่ได้ ปากต้องสวย
เออ
อยากปากสวยก็ต้องใส่ลิป Finver เท่านั้นค่ะทุกคนค่ะ มีทั้งเบิด7สีด้วยจ้า เห็นบอมันค่าถุงมือเดี๋ยวสิถอดเนี่ยมีทั้งหมด
นี่มันค่าถุงมือ
7 สีนะคะ ใครอยากปากสวยสั่งซื้อได้ค่ะ แท่งละ 159 บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ สั่ง 2 แท่งส่งฟรีค่ะ
เออ
โปรนี้เฉพาะในไทยนะคะ และที่สำคัญมีตัวแทนฝั่งลาวและก็กัมพูชาด้วยนะคะ ใครเป็นคนลาวอยากได้ลิป Finver พิมพ์คำว่าสนใจได้เด้อ พิมพ์ภาษาลาวได้เลย มีตัวแทนฝั่งลาวเลยเด้อ ผู้ใดอยากปากสวยสั่งซื้อโลดทีนะ
อื้อหือนี่
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งแต้มให้เบิ่ง
นี่ <laughs>
อันนี้ตั้งแต่มาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
อื้อหือ
อยู่บนภูเขาก็เห็นฉันนะคะ เห็นปากฉันก่อนเลยค่ะ ปากสวยมาก
<laughs>
เด่นแห้งค่ะ เห็นมาตั้งแต่5 กิโลเมตรค่ะ ปากดาว ทักทายจากสปป.ลาวเด้อ วิวงามหลาย มีวิวหมอก วิวภูเขา และที่สำคัญวันนี้เรามาโหนสลิง และก็มาย่างสะพานสไปเดอร์แมนนี่ค่ะทุกคน
ตอนนี้อยู่ที่ภูผาม่านนะครับ แขวงคำม่วน สปป.ลาว
วิวงามและที่สำคัญเป็นกิจกรรมที่แบบตื่นเต้นสุดๆเลย
เหงื่อแตกซะ <laughs>
เหงื่อแตกสะค่ะทุกคนค่ะ ใครชอบกิจกรรม adventure ต้องมาเลยวิวก็งาม
นี่ครับ
ใครอยากมากด 1 มานะคะ ส่วนใครว่าวิวสวยกด
เออ
2 ใครว่าดาวสวยกด 3 มา สวยทั้งดาวสวยทั้งวิวกด
เออ
3 3 มาจ้ะ เออ